Baby shark จืดจืดดืดดืด Baby shark จืดจืดดืดดืด Baby shark จืดจืดดืดดืด ทำไมมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะ เอ้าสวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับกลับมาพบกับวิชาศิลปะนะครับเมื่อกี้กูชูกำลังลองทำมือ Baby Shark นะครับแต่มันเหมือนกับ เหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ อ่าถ้างั้นพอดีเลยครับวันนี้นะครับเราจะมาประดิษฐ์นะครับรูปทรงสามมิตินะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกครับอ่าเป็นรูปที่เราปริ้นมานะครับอ่ารูปนะครับที่เราปริ้นมานะครับใครที่ไม่ได้ปริ้นนะครับเดี๋ยวครูชุดมีสอนวาดนะครับ ต่อไปครับไม้บรรทัดครับสำหรับคนที่ไม่ได้ปริ้นมานะครับก็ต้องใช้ไม้บรรทัดในการวาดนะครับ สีไม้ครับ ต่อไปครับเป็นกรรไกรนะครับต้องบอกก่อนว่ากรรไกรเนี่ยนะครับเป็นของมีคมนะครับอันตรายนะครับนักเรียนก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ห้ามเล่นนะครับต้องเชื่อครูชุดนะครับ ต่อไปครับเทปกาวใสครับใช้แทนกาวน้ำหรือกาวหลอดได้นะครับถ้านักเรียนมีกาวก็ใช้ได้ครับอ่า โอเคครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปประดิษฐ์กันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไปเลยครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกปริ้นนะครับก็ให้ใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับเหมือนเพื่อนๆนะครับวิธีการแรกครับ พับครึ่งครับ นะครับพับครึ่งกระดาษนะครับในแนวนอนนะครับ อ่ากดให้เรียบเลยครับ ไม่ต้องแบนมากนะครับพอดีพอดี ต่อไปครับเราก็งัดนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นมานะครับพับครึ่งเหมือนเดิมครับ ครึ่งของ ครึ่ง เอ สี่ นะครับ แบบนี้ครับ กดลงไปเหมือนเดิมครับไม่ต้องให้มันแบนมากนะครับ อ่าแค่นี้พอครับ พลิกอีกฝั่งหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับงัดฝั่งนี้ขึ้นมาครับพับครึ่งครับ อ่านะครับได้แล้วครับ สำหรับนักเรียนที่ไม่สะดวกในการปริ้นนะครับก็ต้องวาดรูปเองถูกต้องไหมครับงั้นเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้กระดาษของเราพับอยู่นะครับจากขั้นตอนที่แล้วนะครับให้เราเปิดกระดาษออกมาครับ เราจะเห็นรอยพับทั้งหมดสามรอยนะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดครับขึ้นมาขีดตามรอยครับ เริ่มจากรอยแรกนะครับรอยบนสุดนะครับ ขีดยาวเลยครับ รอยที่สองครับให้ขีดด้านล่างสุดนะครับ ตามรอยที่เราพับเลยนะครับด้านล่างสุดนะครับ ต่อไปครับให้เราเอาไม้บรรทัดวางครับแนวตั้งครับ แล้วก็ขีดเลยครับให้ตรงกันนะครับ ต่อไปครับไม้บรรทัดวางแนวตั้งเหมือนเดิมครับขีดให้ตรงเลยนะครับอ่าอย่าให้เอียงนะถ้าเอียงจะไม่สวยนะครับ อ่าได้แล้วครับต่อไปครับเราก็เขียนวงกลมครับจากเส้นนี้มาหาเส้นนี้นะครับอ่าขีดเลยครับวงกลมครับ อ่านะครับ เหมือนกันครับด้านล่างครับขีดวงกลมครับ จากเส้นนี้มาหาเส้นนี้ครับ วาดเสร็จแล้วนะครับเราก็ตกแต่งเลยครับ อ่าชุดวาดปลาแบบง่ายๆนะครับ อ่าวาดแบบง่ายๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าลองทดสอบดูครับว่ามันใช่ไหมครับ อ่าได้แล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับ ต่อไปก็ระบายสีนะครับขั้นตอนนี้ครับระบายสีตามใจชอบนะครับนักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการตัดนะครับเราต้องใช้กรรไกรนะครับใช้อย่างระมัดระวังนะครับเริ่มแรกครับอ่ามาดูเลยครับ เราจะตัด นะครับสี่เหลี่ยมสองอันนี้ก่อนนะครับ อ่าตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมตามรูปเลยครับ ตัดแบ่งเป็นครึ่งอันครับอ่าอย่างละครึ่งนะครับตามเส้นเลยครับ อ่าได้แล้วครับต่อไปครับเราก็พับตามรอยปะครับ ทั้งสองอันครับ พับตามรอยปะนะครับ อ่าไม่ต้องกดเยอะมากนะครับ กระดาษมันบางนะครับเรากดนิดเดียวนะครับ อ่าพับทั้งสองอันครับ อ่าเสร็จแล้วครับพักไว้นะครับ อ่าก่อนที่เราจะตัดกันนะครับเราจะมาพับตามรอยนี้ก่อนนะครับเพราะถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราต้องพับตรงไหนนะครับพับปากก่อนนะครับ อ่าพับปากครึ่งหนึ่งครับตามเส้นนะครับต่อไปครับ พับด้านล่างครับ ตามเส้นเหมือนเดิมครับ อ่าเห็นไหมครับตามเส้นพับนะครับ ต่อไปครับ พับด้านบนครับ ตามเส้นพับนะครับ อ่านะครับอ่าทดสอบดูซิว่า ถูกต้องไหมครับ อ่าถูกต้องนะครับอ่าเป็นรูปเป็นร่างนะครับสามมิติแล้วนะครับ แฮ่ ต่อไปครับเราจะมาตัดด้วยกรรไกรนะครับ นักเรียนเหมือนเดิมครับใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะครับ อ่าตัดตามรูปเลยครับ ครับต้องระวังนิ้วมือนะครับ อ่าจุดไหนมันเกะกะนะครับก็สามารถตัดทิ้งได้นะครับ จะได้สะดวกในการใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เอาเทปใสนะครับอ่าสำหรับคนที่มีกาวนะครับก็ใช้กาวได้นะครับแต่คนที่มีเทปใสนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเทปใสให้เป็นกาวนะครับเริ่มแรกครับอ่าดึงออกมาครับ ให้มีขนาดพอสมควรนะครับแล้วก็ตัดครับ อ่าตัดนะครับพอตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ม้วนนะครับเทปใสนะครับเข้าหากันนะครับ อ่าแบบนี้ครับเราก็จะได้กาวทั้งหมดสองฝั่งนะครับเอาไปติดได้เลยเหมือนกาวนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอาสี่เหลี่ยมสองอันที่เราตัดไว้ตอนแรกนะครับที่เราพับไว้นะครับพลิกด้านหลังครับอ่าจะมีสองอันนี้นะครับโผล่ออกมานะครับ อ่าสองอันนี้โผล่ออกมานะครับให้เราติดเทปกาวหรือกาวใสครับที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าบนนี้เลยครับ ติดลงไปเลยครับ อ่าติดลงไปเลยครับ อ่าติดเสร็จก็พักไว้นะครับ อ่าพักเอาไว้ก่อนนะครับอีกอันนึงครับ อ่าติดลงไปเลยครับ อ่าติดแค่เฉพาะสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เราพับไว้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็พับปากปลาครับเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ปากปลาก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับอ่าด้านในแบบนี้นะครับสามารถจับได้นะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราพลิกด้านบนขึ้นมาก่อนครับ เอาสี่เหลี่ยมนะครับที่เราแปะกาวเอาไว้นะครับอ่ามาแปะเลยครับแปะตรงกลางเลยครับ อ่าแปะตรงกลางเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับพลิกด้านล่างครับขึ้นมานะครับเอาสี่เหลี่ยมที่เราแปะกาวไว้เหมือนเดิมครับ อ่าแปะลงไปเลยครับ ด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่านะครับด้านล่างแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่าก็สามารถเอามือสอดได้นะครับอ่าลองสอดดูครับด้านบนกับด้านล่างนะครับ อ่าได้แล้วครับเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการประดิษฐ์นะครับรูปทรงสามมิติแบบใหม่นะครับนักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันเยอะๆนะครับ เทคนิคครับนักเรียนเวลาพับนะครับอ่าอย่าพับแบนมากนะครับพับแค่พอดีนะครับไม่ต้องเรียบมากนะครับถ้าเราพับแบบพอดีเนี่ยนะครับมันจะเด้งดึงได้นะครับอ่าถ้าเราพับเรียบเกินไปเนี่ยมันจะไม่เด้งนะ นะครับอีกอย่างครับนักเรียนสามารถเอางานแบบนี้นะครับไปประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นได้นะครับเช่นอ่าสมมติส่งงานคุณครูนะครับมีงานประดิษฐ์ก็สามารถตกแต่งได้นะครับอ่าเป็นหนังสือคณิตศาสตร์นะครับ หรือจะเป็น นะครับอ่าบางคนรักพ่อรักแม่นะครับก็บอกรักได้นะครับอ่ารักแม่ครับ นะครับ หรือจะเป็นดินสอก็ได้ครับอ่าสามารถประยุกต์ใช้กับงานวิชาอื่นได้นะครับเผื่อวิชาอื่นเขาให้ทำงานประดิษฐ์ส่งเป็นคำศัพท์นะครับเป็นบวกเลขคิดเลขอย่างนี้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้นั้นครูชูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เฮ้ เฮ้
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark. Mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark.
Daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 doo.